สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องบารมีพระเครื่อง อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะคะ วันนี้นะคะน้องมีพระเครื่องพระบ้านนะคะ มากมายหลากหลายรายการนะคะ พี่ๆมีมาฝากไว้นะคะ โดยประมาณ ห้าสิบ รายการด้วยกันนะคะ เปิดราคาแบ่งปันนะคะ พี่ๆคะตั้งแต่รายการที่หนึ่งถึงรายการที่สิบนะคะ แบ่งปันอยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะคะ แล้วก็ตั้งแต่รายการที่ สิบเอ็ด เป็นต้นไปนะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ สามร้อย บาท ทุกรายการนะคะ ก็มีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทย ห้าสิบ บาท ยอดโอนจัดส่งฟรีนะคะ พี่ๆคะสนใจถูกใจนะคะ สามารถแอดไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลยนะคะ ที่ช่องทางการติดต่อนะคะ ช่องทางการติดต่อของเรานะคะ ยังคงเบอร์เดิมและไลน์เดิมนะคะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ หก สี่ สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า นะคะ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์เดียวกันนะคะ พี่ๆคะเข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องบารมีพระเครื่องด้วยนะคะ พี่ๆผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่โตะวัดประดู่ชิมพีนะคะ พี่ๆรุ่นจิโกะนะคะ พี่ๆนะปีสองห้าหนึ่งสองนะคะ เนื้อทองแดงมาพร้อมเลี่ยมกันน้ำพร้อมกรอบทองนะคะ พร้อมสวมใส่ใช้งานได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ เปิดอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่ๆยอดโอนจัดส่งฟรียอดปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะพี่ๆขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยผ่าน ไอ ดี ไลน์ นะคะ ยินดีให้บริการพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่หนึ่งค่ะพี่ๆรายการต่อไปนะคะ รายการที่สองนะคะ รายการนี้จะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะพี่ๆสวยงามมากๆค่ะ แล้วก็เป็นเหรียญเนื้อเปียกทองมาพร้อมเลี่ยมกันน้ำพร้อมกรอบทองจิวเวลรี่เพชรนะคะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้ค่ะ มีหนุมานนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สองนะคะ เปิดแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะ ตั้งแต่รายการที่หนึ่งถึงรายการที่สิบนะคะ พี่ๆเปิดอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ รายการนี้นะคะก็จะเป็นพระสมเด็จวังหน้านะคะ พี่ๆของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สามนะคะ พี่ๆนะ สวยงามมากๆนะคะ องค์นี้จะเป็นเนื้อหินนะคะ พี่ๆด้านหลังก็จะเรียบๆแบบนี้เลยนะคะ สนใจถูกใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะคะ รายการนี้เป็นพระสมเด็จวังหน้านะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะ รายการที่สามนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะคะ โทรเบอร์เข้ามาแจ้งเป็น อี พี แจ้งเป็นรายการให้ทราบได้เลยนะคะ พี่ๆจะส่งให้นะคะ ทุกวันค่ะทางไปรษณีย์ไทย รายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่เป็นเหรียญแปดรอบนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆเหรียญแปดรอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองปีหนึ่งแปดนะคะ เนื้อทองแดงมาพร้อมเลี่ยมกันน้ำแบบนี้เลย แล้วก็มาพร้อมกรอบทองลงยาจิวเวลรี่เพชรเล็กน้อยนะคะ สามารถสวมใส่ใช้งานได้เลยค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สี่นะคะ โทรเบอร์เข้ามาแจ้งเป็น อี พี แจ้งเป็นรายการให้ทราบนิดหนึ่งนะคะ จะได้ไม่ผิดพลาดตอนจะส่งนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ห้านะคะ รายการนี้จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะพี่ๆเนื้อผงนะคะ แล้วก็มาพร้อมเลี่ยมกันน้ำพร้อมกรอบแบบนี้เลยค่ะพี่ๆเป็นพระเนื้อผงองค์เก่าองค์สวยนะคะพี่ๆนะขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้นะคะ เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องบารมีพระเครื่องด้วยนะคะ หรือสนใจพระเครื่องพระบ้านสามารถแอดไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆที่ช่องทางการติดต่อที่ให้ไว้ที่ต้นคลิปนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ห้านะคะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่หกนะคะ รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ปีสองห้าสองสามนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกันน้ำนะคะ พร้อมกรอบทองลงยาค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะพี่ๆเป็นเหรียญรุ่นพิเศษนะคะ สุสานไตรลักษณ์ลำปางนะคะ เนื้อทองแดงค่ะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดแบบนี้เลยนะคะ รับรองว่าสวยตรงปกถูกใจแน่นอนค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่หกนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่เจ็ดนะคะ รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมกันน้ำแบบนี้เลย เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะคะ หลังหนุมานเชิญธงนะคะพี่ๆปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ มาพร้อมกรอบทองลงยาแบบนี้เลยค่ะเช่าบูชาไปแล้วสามารถสวมใส่ใช้งานได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะพี่ๆรายการต่อไปค่ะ รายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดจะเป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนนะคะพี่ๆองค์นี้สวยงามมากๆนะคะ ก็จะเป็นพิมพ์อินโดจีนนะคะพี่ๆด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ที่ฐานมีโค้ดนะคะพี่ๆต่อโค้ดสองจุดด้วยกันค่ะ ประมาณนี้นะคะ ขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยผ่าน ไอ ดี ไลน์ ให้ไว้ที่ต้นคลิปนะคะพี่ๆยังคงใช้เบอร์เดิมและไลน์เดิมนะคะ เบอร์โทรกับไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ ศูนย์ หก สี่ สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า นะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่แปดนะคะ เป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนนะคะ เป็นพระรูปหล่อนะคะพี่ๆต่อไปค่ะ รายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะพี่ๆด้านในเหรียญก็จะมีลงจานนะพี่ๆนะเหรียญเนื้อทองแดงเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัด มาพร้อมเลี่ยมกันน้ำแบบนี้เลยเปิดแบ่งปันนะคะพี่ๆอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะ บวกเพิ่มค่าจัดส่งปลายทางห้าสิบบาทนะคะพี่ๆไม่อยากเสียค่าจัดส่งสามารถแจ้งได้เลยนะคะพี่ๆขาแจ้งเป็นโอนได้นะคะ ยอดโอนสี่ร้อยบาทนะคะ ยอดปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่เก้านะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบรายการนี้จะเป็นเหมือน ตะกรุดนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เลยค่ะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆเป็นแกะสลักหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะสำหรับรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นกระดูกนะคะ สวยงามแล้วก็เก่าแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่สิบเปิดแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทค่ะสนใจถูกใจรีบแอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้รับชมภาพแล้วรบกวนแจ้งไวนิดนึงนะว่าปิดหรือผ่านนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะด้านข้างนี้ก็จะเป็นเหมือนยันหลวงพ่อเดิมนะพี่ๆแกะสลักมานะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบนะคะต่อไปค่ะรายการที่สิบเอ็ดนะคะตั้งแต่รายการที่สิบเอ็ดเป็นต้นไปนะพี่ๆเปิดอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะรายการนี้นะคะจะเป็นเครื่องรางนะคะพี่ๆเป็นเบี้ยแก้ของหลวงปู่บุญนะคะคุกลักถักเชือกนะคะเก่าสวยเลยนะคะสำหรับรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดต่อไปค่ะรายการที่สิบสองรายการนี้เป็นรูปหล่อนะคะพี่ๆรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆนะองค์นี้เก่าสวยเลยเป็นเนื้ออ่าเนื้อทองเหลืองนะคะพี่ๆรูปหล่อนะคะ อยู่ในเลี่ยมกระเช้าแบบนี้เลยค่ะสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะถ้าหากให้รับชมภาพไม่ชัดนะคะหรือฟังไม่ทันนะขออภัยด้วยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบสองค่ะต่อไปค่ะรายการที่สิบสามนะคะรายการที่สิบสามเป็นหลีอ่าเป็นพระพุทธชินราชเนื้อชินสนิมแดงนะคะพี่ๆเป็นพระกุเนื้อชินนะคะพี่ๆก็จะอยู่ในกรอบในตลับแบบนี้เลยนะคะเป็นพระกุเนื้อชินนะคะพระพุทธชินราชนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สิบสามค่ะแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะยอดโอนจะส่งฟรียอดปลายทางสามร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่ๆรายการต่อไปค่ะรายการนี้เป็นรายการที่สิบสี่นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะคะเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะคะพี่ๆปีสองสี่เก้าแปดนะคะเนื้อทองแดง อยู่ในเลี่ยมกันน้ำแบบนี้เลยพร้อมกรอบพร้อมสวมใส่ใช้งานเช่นกันนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่สิบสี่นะคะต่อไปค่ะรายการที่สิบห้านะคะรายการที่สิบห้ามาพร้อมกล่องแบบนี้เลยก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนเนื้อทองแดงนะคะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สิบห้านะคะพี่ๆสนใจถูกใจขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้นะคะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะด้านหลังเป็นแบบนี้นะหลังเรียบๆแล้วก็จะมีลงจานนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้ด้านขอบตัดแบบนี้เลยค่ะขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เบอร์โทรกับไลน์เบอร์เดียวกันนะคะศูนย์ หก สี่ สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า อาจจะมีบางช่วงบางเวลานะคะที่ไม่สะดวกรับสายก็ขออภัยด้วยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สิบห้าต่อไปค่ะรายการที่สิบหกนะคะรายการนี้จะเป็นพระขุนแผนนะคะพี่ๆ ขุนแผนผงพายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะอยู่ในถุงซีลแบบนี้เลยขออนุญาตไม่แกะออกจากถุงซีลนะคะพี่ๆก็ได้มาแบบองค์เปล่าองค์เปลือยนะไม่มีเลี่ยมไม่มีกรอบนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบหกนะคะพี่ๆรายการที่สิบหก อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะคะโทรเบอร์เข้ามานะคะแจ้งเป็น อี พี แจ้งเป็นรายการให้ทราบได้เลยนะคะพี่ๆจัดส่งให้ทุกวันทางไปรษณีย์ไทยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สิบหกต่อไปค่ะรายการที่สิบเจ็ดนะคะรายการนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะพี่ๆอ่านี่เลยเป็นเนื้ออัปปาก้านะคะได้มาพร้อมกล่องนะพี่ๆนะสำหรับรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันสีนะคะพี่ๆเนื้ออัปปาก้านะคะ ปีสองสี่หกเจ็ดนะคะสำหรับรายการนี้เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะรับรองว่าสวยตรงปกถูกใจแน่นอนได้มาพร้อมกล่องนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่สิบเจ็ดค่ะต่อไปค่ะรายการที่สิบแปดนะคะรายการนี้รายการที่สิบแปดเป็นพระปิตาหลวงปู่โตะนะคะวัดประดู่ฉิมพีพิมพ์กนกข้างนะคะพี่ๆเนื้อผงองค์ลายๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็จะมาพร้อมเลี่ยมเลนนะคะพี่ๆสามารถเช่าบูชาไปแล้วก็สวมใส่ใช้งานได้เลยรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะต่อไปค่ะรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้าจะเป็นเลทข้อมือนะคะหลวงพ่อรวยปาสาธิโกวัตโกนะคะพี่ๆลงยามาสวยเลยนะคะพี่ๆนะสามารถเช่าบูชาได้เป็นของฝากของขวัญได้นะคะเป็นเลทข้อมือหลวงพ่อรวยรุ่นชนะจนนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นเลทข้อมือนะคะรายการที่สิบเก้าค่ะต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบนะคะรายการนี้จะเป็นเหรียญพญาครุฑนะคะ อ่าเป็นเหรียญพญาครุฑนะคะเนื้อเปียกทองลงยานะคะรุ่นรวยทันใจนะคะพี่ๆ เลขโค้ดนะคะสองสองศูนย์ศูนย์นะคะพี่ๆมีเลขโค้ดที่หลังเหรียญนะพี่ๆนะมาพร้อมตลับสแตนเลสแบบนี้เลยค่ะเช่าบูชาไปแล้วก็สามารถสวมใส่ ใช้งานได้เลยนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะพี่ๆช่องบารมีพระเครื่องนะคะขอขอบพระคุณนะคะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะที่เข้ามารับชมนะคะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องบารมีพระเครื่องด้วยนะคะเรามาต่อกันที่รายการต่อไป รายการนี้จะเป็นเหรียญเจริญพรนะคะพี่เป็นเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมนะคะที่เหรียญมีโค้ดเลขเก้าไทยนะคะพี่ๆที่ฐานนะสวยงามมากๆเป็นเหรียญที่ระลึกนะคะสร้างศาลาการเปลี่ยนนะคะพี่ๆของหลวงปู่ทิมนะคะวัดละหารไร่จังหวัดระยองค่ะมาพร้อมเลี่ยมกันน้ำแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสองรายการที่ยี่สิบสองก็จะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดนะคะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้เหยียบน้ำทะเลจืดนะคะพิมพ์ผ่าปากนะคะพี่ๆ อ่าด้านหลังจะเป็นท่านพระอาจารย์ทิมนะคะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะของท่านพระอาจารย์ทิมนะคะพี่ๆอยู่ในเลี่ยมในกรอบแบบนี้เลยอาจจะดูเก่านิดนึงนะคะขอคนที่รับได้ขอคนที่รับจริงนะคะจะส่งให้ทุกวันนะคะทางไปรษณีย์ไทยค่ะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองค่ะต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสาม รายการนี้เป็นเหรียญที่ระลึกหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่ๆเหรียญที่ระลึกนะคะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะเก่าสวยเลยค่ะปีสองสี่เจ็ดสี่นะคะพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเลนนะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะรายการนี้จะเป็นพระกิ่งปาวเลศนะคะพี่ๆเป็นกิ่งราชการนะคะ องค์นี้นะคะเป็นองค์ที่ยี่สิบสี่นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะคะพี่โทรเบอร์เข้ามาแจ้งเป็น อี พี แจ้งเป็นรายการได้เลยหรือจะแอดไลน์นะคะแคปรูปภาพส่งเข้ามาได้เลยเช่นกันนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบห้านะคะรายการนี้จะเป็นเขี้ยวหมูตันนะคะพี่ๆเป็นเครื่องรางเขี้ยวหมูตันนะเก่าแต่สวยนะคะแล้วก็มาพร้อมเลี่ยมตรงนี้นะคะพี่ๆเช่าบูชาไปแล้วสามารถสวมใส่ใช้งานได้เลยค่ะรายการนี้เป็นเขี้ยวหมูตันนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบหกนะคะรายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะคะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะพิมพ์หลังเตารีดค่ะพี่ๆหลังเรียบๆแบบนี้เลยนะคะ สนใจถูกใจสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้ยินดีให้บริการพี่ๆนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะราคาเปิดอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะตั้งแต่รายการที่หนึ่งถึงรายการที่สิบนะคะเปิดอยู่ที่สี่ร้อยบาทแล้วก็ตั้งแต่รายการที่สิบเอ็ดเป็นต้นไปสามร้อยบาททุกรายการนะคะพี่ๆบวกเพิ่มค่าจัดส่งปลายทางห้าสิบบาทพื้นที่ห่างไกลก็ห้าสิบบาทเช่นกันนะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระชัยเนื้อชินนะคะพี่ๆเป็นพระกุเนื้อชินนะคะพระชัยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบแปดนะคะรายการนี้จะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะพี่ๆเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วด้านหลังมีลงจานแล้วก็ได้มาพร้อมตะกรุดแบบนี้เลยค่ะพี่ๆสวยคมชัดนะคะพี่ๆเช่าบูชาไปแล้วนะคะสวมใส่ใช้งานได้เลยนะพี่ๆนะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะราคาเปิดอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะพี่ๆนะสนใจถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องบารมีพระเครื่องด้วยนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบเก้ารายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะปีสองห้าศูนย์สาม เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดแล้วก็ได้มาพร้อมอ่าตะกรุดนะคะพี่ๆคุกลักถักเชือกแบบนี้เลยเก่าแต่สวยนะคะสำหรับรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงมาพร้อมตะกรุดนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้าต่อไปค่ะรายการที่สามสิบนะคะรายการที่สามสิบจะเป็นลูกสะกดนะคะพี่ๆของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะคะพี่ๆนะรายการนี้เปิดอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะบวกเพิ่มค่าจัดส่งปลายทางห้าสิบบาทยอดโอนจัดส่งฟรีนะคะสะดวกแบบไหนสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามพูดคุยก่อนได้นะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะรายการที่สามสิบเอ็ดเป็นเหรียญหล่อนะคะพี่ๆเป็นเหรียญสิบทัศหลวงพ่อเงินนะคะอยู่ในเลี่ยมเลนแบบนี้เลยองค์นี้นะคะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมเลนนะคะเช่าบูชาไปแล้วสามารถสวมใส่ใช้งานได้เลยรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะต่อไปค่ะรายการที่สามสิบสองนะคะพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพี่ๆเหรียญเนื้อทองแดงนะคะมาพร้อมเลี่ยมเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะคะโทรเบอร์เข้ามาแจ้งเป็น อี พี แจ้งเป็นรายการได้เลยนะคะจะส่งให้ทุกวันค่ะทางไปรษณีย์ไทยนะคะรายการต่อไปค่ะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบสามเป็นรูปหล่อโบราณเก่าสวยเลยหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรูปหล่อของหลวงพ่อไปนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบสามค่ะต่อไปค่ะรายการที่สามสิบสี่รายการนี้จะเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆเนื้อผงนะคะของหลวงปู่ทิมด้านหลังจะมียันหลวงปู่ทิมด้วยนะคะแล้วก็มาพร้อมเลี่ยมกรอบทองไมคอนแบบนี้เลยเช่าบูชาไปแล้วสามารถสวมใส่ใช้งานได้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบสี่รายการต่อไปรายการที่สามสิบห้ารายการนี้จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขนะคะ มาพร้อมเครื่องรางนะคะพี่ๆไม่แน่ใจว่าเป็นลูกอมหรือว่าอะไรนะแล้วก็มาพร้อมเลี่ยมสามห่วงแบบนี้เลยค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขรายการที่สามสิบห้านะคะต่อไปค่ะรายการที่สามสิบหกนะคะรายการนี้จะเป็นเหรียญเหนือดวงหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะเหรียญเหนือดวงหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทวัดพระธาตุหมื่นหินนะคะพี่ๆปีสองห้าหกสองนะคะเนื้อทองแดงนะคะได้มาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบแบบนี้เลยรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่สามสิบหกต่อไปค่ะรายการที่สามสิบเจ็ดรายการนี้เป็นเหรียญพระหูละมาดนะคะของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะพี่ๆขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้ผ่าน ไอ ดี ไลน์ นะคะ ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะคะ ศูนย์ หก สี่ สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า ค่ะ เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะพี่ๆขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยค่ะผ่าน ไอ ดี ไลน์ นะคะ สำหรับรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะได้มาพร้อมกล่องนะคะต่อไปค่ะรายการที่สามสิบแปดนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นพระขุนแผนนะคะ ขุนแผนกุบ้านกลางนะคะพี่ๆผ่านการคุกลักปิดทองมาด้วยนะคะแล้วก็ จะได้ไปพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สามสิบแปดค่ะต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะรายการที่สามสิบเก้าเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลรุ่นแรกนะคะเนื้อเปียกทองค่ะ เหรียญรุ่นแรกพระอาจารย์ฟั่นปีศูนย์เจ็ดนะคะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดแบบนี้เลยรับรองว่าสวยตรงปกถูกใจแน่นอนราคาเปิดอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบนะคะรายการที่สี่สิบเป็นพระร่วงนะคะพี่ๆพระร่วงอุ้มไก่นะคะแล้วก็มาพร้อมเหมือนเป็นแกะสลักบล็อกไม้นะคะเป็นงานเลี่ยมบล็อกไม้แบบนี้เลยนะคะเป็นพระกุเนื้อชินนะคะพระร่วงอุ้มไก่นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบนะคะต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ก็จะอยู่ด้านในจะเป็นถักลวดเก่าๆสวยๆนะคะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะเป็นพระเนื้อผงนะคะสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ รายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบสอง รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะพี่ๆปีสองห้าศูนย์สามนะคะเนื้อทองแดงได้มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยเป็นงานเลี่ยมแบบแนบเหรียญนะพี่ๆเปิดแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะพี่ๆสนใจถูกใจนะคะสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะช่องทางการติดต่อทั้งโทรและไลน์เบอร์เดียวกันนะคะศูนย์ หก สี่ สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้านะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบสองต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบสามนะคะรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะคะพี่ๆของหลวงปู่ภูนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบสามค่ะต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบสี่นะคะ รายการที่สี่สิบสี่จะเป็นเหรียญพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะคะพี่ๆองค์สวยองค์งามแบบนี้เลยเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะสามารถขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ๆหรือจะโทรเบอร์เข้ามาปิดได้เลยเช่นกันนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบสี่ค่ะต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบห้านะคะรายการนี้จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะพี่ๆเนื้อผงคุกลักปิดทองแล้วก็มาพร้อมเลี่ยมขอบจับนาคแบบนี้เลยเช่าบูชาไปแล้วสามารถสวมใส่ใช้งานได้เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ สี่สิบห้า ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ สี่สิบหก รายการนี้นะคะก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆของหลวงปู่โต๊ะหลังพระศรีวลีนะคะพี่ๆพระสมเด็จของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีหลังพระศรีวลีนะคะพี่ๆนะมาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยแต่ว่าไม่มีห่วงไปให้นะได้มาแบบนี้ก็จัดส่งและแบ่งปันกันไปแบบนี้เลยนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ สี่สิบหก ค่ะต่อไปค่ะรายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะรายการนี้จะเป็นรูปหล่อนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพิมพ์นิยมนะคะพี่ๆแล้วก็มาพร้อมเลี่ยมกระเช้าแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะองค์นี้สวยงามมากๆแล้วก็เก่านิดนึงนะคะ หากพี่ๆท่านใดรับชมภาพไม่ชัดสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้นะคะรายการนี้เป็นรายการที่ สี่สิบเจ็ด ค่ะต่อไปค่ะรายการที่ สี่สิบแปด นะคะพี่ๆรายการนี้จะเป็นเหรียญเปียกทองนะคะหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะพี่ๆหลังยันสี่นะคะแล้วก็มาพร้อมกรอบแบบนี้ด้วยนะคะสำหรับรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ สี่สิบแปด นะคะต่อไปค่ะรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะพี่ๆรายการนี้จะเป็นพระหางหมากนะคะพี่ๆเนื้อผงนะคะพระหางหมากของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงนะคะมาพร้อมเลี่ยมสามห่วงแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเลี่ยมอาจจะดูเก่านิดนึงนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ สี่สิบเก้า ค่ะรายการต่อไปนะคะรายการที่ ห้าสิบ นะคะขออนุญาตปิดรายการที่ ห้าสิบ เป็นรายการสุดท้ายนะคะของ อี พี นี้นะคะพี่ๆรายการนี้จะเป็นพระ ขุนแผนนะคะขุนแผนนะคะอุ้มกุมารนะคะพี่ๆของหลวงพ่อกวยนะคะ ทรงไก่ด้วยนะคะพี่ๆนะเป็นพระเนื้อผงน้ำมันนะคะหลังพระศิวลีนะคะพี่ๆรายการนี้จะเป็นพระขุนแผนของหลวงหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ ห้าสิบ ขออนุญาตปิดรายการที่ ห้าสิบ เป็นรายการสุดท้ายของ อี พี ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะคะพี่ๆของช่องบารมีพระเครื่องนะคะเข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องบารมีพระเครื่องด้วยนะคะสนใจพระเครื่องพระบ้านสามารถแอดไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลยนะคะที่ช่องทางการติดต่อนะคะพี่ๆเบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะคะศูนย์ หก สี่ สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า นะคะพี่ๆสำหรับวันนี้สำหรับ อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเรามาพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ